อ๋อ
สวัสดีครับผมวันนี้มาเปลี่ยนกรงนกครับผม เขาสั่งแล้วเขาไม่เอาครับผม ใส่นกต่อตัวเองครับ
ไปเข้าไปเข้าไป เข้าไปเข้าไป ไม่มาไหนนี้
เอ้ยไม่อยากเข้ากรงใหม่ครับผม
บ่บ้างเด้อต้นเอาไม้ให้ค่อย
อ้าว สั่งแล้วไม่เอาก็ไม่เป็นไรครับผม ใส่นกต่อตัวเองครับ
ไปเข้าไปเข้าไป เปลี่ยนเฮือนใหม่
สั่ง สั่งแล้วไม่รับผิดชอบครับผม
ไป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 
มันบ่ตรงพอมันบ่ตรง
ตรง
เข้าแล้วไปเอาอาหารมาให้เนี่ย มันคุงอยู่นะฮะ
พุ่งนะฮะ
บ่ นกต่อครับผม เดี๋ยวอาหารให้เดี๋ยวจดให้ดูครับ
อืม
คือบอกใหม่รถอันนี้ก็ค่าไปให้เราเลยนะ
ฮะ หมดแล้ว
อาหารที่ใช้ครับผม หัวอาหารไก่เล็ก เทลงไปครับผม
ดินดำแบบนี้เนาะ
เอือดครับผม หรือดินดำ นี่ผมทำเองครับ เทออกมา มันอึดครับผม อ่า ระวังมันกินหินนะบอย
แบบนี้ปะน้ำแล้วจังให้สติ
น้ำเลยอย่างเอากระป๋องใหญ่ๆให้
อืม
ดินดำครับผม เดี๋ยวจะมาสอนทำครับ ใครอยากรู้ว่าทำยังไง ติดตามไว้ครับผม
พ่อเขานะ
พวกเขาเอาอยู่เนี่ย
หัวอาหาร
มาในยาบ่
อืม ผสมกันเลยนะฮะอาหารในอย่าง
มันเบิดไวโพดพอยกระป๋อมันน้อย โอ้หลังเทิงมันก็ฮักแต่ได้นี่เนาะตุ่มมัน
อืม หักได้แต่อย่าเปลี่ยนเอาฮะ
เดี๋ยวของแท้ไปแน่เนาะ
อืม ปนกันเลย
ในยากครับผม ตาเอ๋ ยิ้ม
อืม
แล้วปะ
แล้ว
ป้าไปจดให้เบิ่งดูครับ จดให้เขาเบิ่งดู จดกับเจ้าพุทโธเฮาก็ได้มะ บ้า ไปครับ จด จะครูไหมครับ ในบ้านใหม่ ยังว่างอีกสองกรงครับผม กรงนกเขาใหญ่ อูแล้วครับผม ตัวนี้นกผมครับผม สงสัยตื่นกรงใหม่ครับผม ตัวนี้นกต่อครับ ตุ้มไม้ ตัวนี้ลูกป้อนครับผม ไอบัว มีด่างด้วยครับผม หันมาหน่อยลูก นี่เห็นไหมครับ แต้มหนึ่งแต้ม ก็จะทำต่อดินครับ สงสัยตกใจบ้านใหม่ครับผม
ไปป้าไม่รู้ไปแม่ แม่ที่ไปโฮดพักเลยไป
โอเคครับผม ฝากไว้แค่นี้ครับ สวัสดีครับ